สวัสดีครับ วันนี้โปรแกรม AMOS คลิปที่ สิบสาม วิเคราะห์ข้อมูลระยะยาว สำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลต่อเนื่องระยะยาวนะครับ ผมขอพูด สอง ประเด็นก่อนก็คือ cross sectional study กับ longitudinal study นะครับสำหรับ cross sectional study นั้นเป็นการศึกษาเหตุปัญหาในขณะนั้น ซึ่งเป็นการศึกษาในช่วงเวลาสั้นๆนะครับทำได้ง่ายกว่าทำได้เร็วกว่า และถูกกว่า ส่วนใหญ่แล้วจะใช้ในกลุ่มนิสิตนักศึกษาครับ ซึ่งการศึกษานี้จะบอกแนวโน้มและทิศทางไม่ได้ครับ จะใช้ในการวัดขนาดและความรุนแรงของปัญหาได้สำหรับอีกด้านหนึ่งก็คือ longitudinal study นะครับ หรือนะครับการวิเคราะห์ข้อมูลต่อเนื่องระยะยาวนะครับ จะเป็นการศึกษาการเปลี่ยนแปลงและดูแนวโน้มครับ การติดตามตัวอย่างนั้นเป็นระยะเวลานาน การศึกษาในลักษณะนี้นะครับ จะทำได้ยากกว่าครับ นานกว่าและแพงกว่านะครับ การศึกษานี้ต้องใช้ทักษะสูงกว่า ต้องติดตามนะครับกลุ่มตัวอย่างนะครับ และจะต้องใช้วิธีวิธีการวิจัยที่มากกว่า มากกว่าการเก็บเพียงครั้งเดียวนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะทำในรูปของคณะวิจัยหรือองค์กรครับ งานลักษณะนี้สามารถวัดการเปลี่ยนแปลงตามเวลาได้ ผมจะขอยกตัวอย่างเพิ่มเติมเพื่อเปรียบเทียบนะครับทั้งสองวิธี ในกรณีที่เป็น cross sectional study นะครับ เราก็จะเปรียบเทียบกลุ่มนะครับที่ต่างกันในเวลาเวลาหนึ่งนะครับ ก็คือเก็บพร้อมกันครับ แล้วก็เปรียบเทียบกลุ่มที่แตกต่างกัน เช่น กลุ่มอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า สามสิบถึงสามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบห้า นะครับ เวลาเราวิเคราะห์เราก็จะเปรียบเทียบระหว่างกลุ่มนี้กับกลุ่มนี้นะครับ ว่ามีความแตกต่างกันหรือมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับ ลักษณะนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างของกลุ่มอายุนะครับ ซึ่งแต่ละกลุ่มเองก็มีความแตกต่างกันของแต่ละยุคครับ อย่างเช่นนะครับรุ่นคุณแม่ผมนะครับ ก็ต้องไปตักน้ำนะครับ อยู่ในแม่น้ำนะครับมาใช้ พอรุ่นผมมีประปาใช้แล้ว รุ่นลูกนะรุ่นหลานก็มีน้ำอุ่นใช้นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าเจเนอเรชันทั้ง สาม รุ่นที่ผมยกตัวอย่างนั้น ก็มีวิถีชีวิตมีความเป็นอยู่ หรือมีพฤติกรรมที่แตกต่างกันนะครับ เพราะว่าสังคมเปลี่ยนไปนะครับ นี่คือข้อจำกัดของ cross sectional study นะครับ ก็คือเราศึกษาได้เพียงแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับสำหรับ longitudinal study ล่ะนะครับ ก็เป็นการเปรียบเทียบกลุ่มเดิมครับ ในเวลาที่แตกต่างกันนะครับ เช่น เราเก็บข้อมูลกลุ่มอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ปีนะครับ ในปี สองพันห้าร้อย สี่สิบ แล้วเราก็ตามกลุ่มนี้อีกนะครับ เก็บข้อมูลในปี สองห้าสี่ห้า นะครับ ในกลุ่มอายุ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า นะครับ เพราะว่าเวลาผ่านไป ห้า ปี คนที่อายุ ยี่สิบ ก็จะอายุ ยี่สิบห้า คนที่อายุ ยี่สิบสี่ ก็จะอายุ ยี่สิบเก้า นะครับ และอีก ห้า ปีถัดมาก็เก็บในกลุ่ม สามสิบ ถึง สามสิบสี่ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็อายุ สามสิบห้า ถึง สามสิบเก้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบ อายุ สี่สิบ ถึง สี่สิบห้า จะเห็นว่านะครับกลุ่มที่เราตามศึกษานั้นเป็นกลุ่มเดิม แต่ใช้เวลาที่แตกต่างกันครับ บางครั้งนะครับเราอาจจะใช้เป็นการศึกษาในพื้นที่พื้นที่หนึ่งแทนนะครับแทนกลุ่มตัวอย่าง อย่างเช่นนะครับ โครงการศึกษาวิจัยที่นางรองบุรีรัมย์นะครับ ก็จะเป็นการศึกษาข้อมูลที่เก็บข้อมูลในพื้นที่เดิมซ้ำๆนะครับ ซึ่งบางครั้งอาจจะมีประชากรย้ายเข้ามาประชากรย้ายออกไปนะครับ แต่ระเบียบวิธีวิจัยก็คือใช้พื้นที่เป็นตัวกำหนดนะครับ ซึ่งในลักษณะนี้นะครับก็จะช่วยให้เรานะครับลดความผิดพลาดของกลุ่มนะครับ แต่ละกลุ่มหรือ cohort นั้นนะครับว่ามีความแตกต่างกันเพราะเราศึกษาในกลุ่มเดียวครับ แล้วตามกลุ่มนั้นไปเรื่อยๆสำหรับข้อมูลที่จะใช้วิเคราะห์ข้อมูลระยะยาวครั้งนี้นะครับ เป็นการวิเคราะห์เกี่ยวกับความวิกลจริตนะครับ โดยใช้ข้อมูลในปี หนึ่งเก้าหกหก หกเจ็ด และก็ เจ็ดหนึ่ง นะครับทำการศึกษาความวิกลจริตนะครับ ของกลุ่มผู้ตกเป็นตัวอย่าง เก้าร้อยสามสิบสอง คนนะครับ ซึ่งข้อมูลที่จะใช้นะครับก็มีนะครับภาวะเสียการใช้คำ สอง ความรู้สึกไร้อำนาจ จำนวนปีการศึกษา และดัชนีชี้วัดเศรษฐกิจสังคมนะครับสำหรับข้อมูลที่ใช้นะครับเป็นการนำข้อมูลในลักษณะ correlation เข้ามาในการวิเคราะห์นะครับ ซึ่งข้อมูลที่เป็น correlation matrix นะครับจำเป็นจะต้องมี standard deviation และค่า mean นะครับสำหรับ path diagram นะครับของการวิเคราะห์ความวิกลจริตนะครับ ก็มีดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือตัวแปรแฝงประกอบด้วยนะครับ ความวิกลจริตในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด และความวิกลจริตในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ แล้วก็สถานะทางด้านเศรษฐกิจสังคมนะครับ ซึ่งข้อมูลที่ใช้เป็นข้อมูลทางด้านการศึกษา และตัวชี้วัดทางด้านเศรษฐกิจสังคมในปี หนึ่งเก้าหกหก นะครับ ทำการพยากรณ์ตัวนะครับวิกลจริตหรือ alienation นะครับ หนึ่งเก้าหกเจ็ด ซึ่งสร้างมาจากภาวะเสียการใช้คำและความไร้อำนาจนะครับในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด และก็นะครับมีผลต่อนะครับ ความวิกลจริตในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง นะครับซึ่งสร้างมาจาก ภาวะเสียการใช้คำและความไร้อำนาจนะครับในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง จะเห็นว่านะครับ ข้อมูลที่เราใช้นะครับในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด กับ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ จะเป็นช่วงเวลาที่ต่างกัน แต่ว่าใช้ ข้อคำถามเดียวกันนะครับทั้งสองกลุ่มนะครับเพื่อที่จะตรวจวัดการเปลี่ยนแปลงนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในช่วงเวลา สี่ ปี เดี๋ยวเรามาทดลองทำกันดูครับ เมื่อนะครับท่านเปิดโปรแกรม AMOS แล้วก็ทำการสร้าง path diagram ที่มีรูปร่างหน้าตาดังต่อไปนี้นะครับ ก็ลองทำการวิเคราะห์ดูนะครับ โดยกำหนดนะครับ output เพียงแค่ สี่ ตัวก็พอครับ เดี๋ยวเราก็มาทดลองทำกันดูนะครับ วิเคราะห์ดู จากนั้นก็ทำการวิเคราะห์ครับ แล้วก็เปิดตัว output นะครับ ปรากฏว่านะครับค่า chi-square significant นะครับ ก็แสดงว่าโมเดลนี้ยังไม่ใช่โมเดลที่ดีนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาดูที่นะครับ view text ครับ ดูที่ modification index ครับ เราจะพบว่านะครับมีคำแนะนำให้เชื่อมโยงระหว่าง error term นะครับของแต่ละตัวนะครับหก แนวทางนะครับ ซึ่ง แนวทางที่จะลดค่า chi-square ได้เยอะสุดก็คือ เอ็ม ไอ ตัวสุดท้ายครับก็คือลดไป สี่สิบจุดเก้า นะครับ เชื่อมระหว่าง อี หนึ่ง จนถึง อี สาม นะครับ ซึ่งสำหรับ อี หนึ่ง ถึง อี สาม นี่ก็คือนะครับ ภาวะเสียการใช้คำในปี หกเจ็ด กับภาวะในการใช้คำในปี เจ็ดหนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องเดียวกัน เก็บในคนเดียวกัน ใช้แบบสอบถามชุดเดียวกัน แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนะครับ ตัวแปรนี้นะครับในคนคนเดียวกันก็น่าจะมีความสัมพันธ์กันสูงนะครับ ดังนั้นเราจะทำการเชื่อมโยงระหว่าง อี หนึ่ง กับ อี สาม นะครับ ก็มาที่นะครับ output นะครับ path จากนั้นก็เชื่อมโยงครับ เราก็จะทำการเชื่อมโยงระหว่าง อี หนึ่ง กับ อี สาม นะครับ เมื่อเชื่อมโยงเสร็จแล้วก็ทำการวิเคราะห์ครับ แล้วก็ดูผลครับ เราก็ได้นะครับตัวค่า chi-square เท่ากับ หกจุดสามแปดสาม Degree of freedom เท่ากับ ห้า นะครับ ลดลงมา หนึ่ง p value เท่ากับ จุดสองเจ็ดหนึ่ง นะครับ ก็แสดงว่าตัวโมเดลนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นโมเดลที่ดีกว่าเมื่อกี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูที่นะครับตัว AMOS ที่เป็นข้อความครับ ดูที่ modification index ก็ไม่มีคำแนะนำแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็น final model ครับสำหรับผลวิเคราะห์นะครับ เราก็จะวิเคราะห์ออกมาแล้วปรากฏว่าค่า chi-square นะครับ ได้ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าสี่ degree of freedom เท่ากับ หก และ significant นะครับ ซึ่งเมื่อโมเดล SEM significant นะครับ ก็ต้องดูที่ modification index นะครับ เพื่อปรับแต่งโมเดลนะครับ ซึ่ง modification index ก็มีข้อแนะนำครับให้เรานะครับโยง covariance นะครับ ซึ่งก็มี choice ให้เลือกอยู่ทั้งหมด หก choice ครับสำหรับ choice ที่น่าสนใจนะครับ ก็คือตัวสุดท้ายครับ ก็คือ อี หนึ่ง กับ อี สาม นะครับ อี หนึ่ง กับ อี สาม นะครับ ก็เป็นภาวะเสียการใช้คำในปี หกเจ็ด กับภาวะในการใช้คำในปี เจ็ดหนึ่ง นะครับ ซึ่งถ้าหากเราโยงความสัมพันธ์ระหว่าง error term สอง ตัวนี้ ก็จะช่วยให้นะครับค่า chi-square ลดลงไป สี่สิบ นะครับ ทีนี้นะครับก่อนจะเชื่อมโยงก็ต้องดูความหมายด้วยครับว่า อี หนึ่ง กับ อี สาม นั้นก็น่าที่จะเชื่อมโยงกันได้ด้วยเชิงเหตุผล เพราะว่าภาวะสูญเสียการใช้คำในปี หกเจ็ด หลังจากนั้นก็มีการเก็บข้อมูลนะครับ ภาวะสูญเสียการใช้คำในปี หกเจ็ด กับ เจ็ดหนึ่ง นะครับ น่าจะมีความสัมพันธ์กันนะครับ เพราะว่าคนคนเดียวกันนะครับ ภาวะสูญเสียการใช้คำนะครับ ก็ย่อมมีความสัมพันธ์กันในระหว่างช่วง สี่ ปีที่ผ่านมา ตัวต่อมานะครับก็คือ ค่าที่มี เอ็ม ไอ สูงหรือรองอันดับ สอง ก็คือ อี หนึ่ง กับ อี สี่ นะครับ อี หนึ่ง กับ อี สี่ จะเห็นว่านะครับ Anomia กับ Powerlessness นะครับ ให้โยงความสัมพันธ์กันระหว่างปี หกเจ็ด กับปี เจ็ดหนึ่ง นะครับ ซึ่งการอธิบายนะครับสำหรับการโยงความสัมพันธ์ระหว่าง อี หนึ่ง กับ อี สี่ นี้ น่าจะอธิบายยากกว่าการที่จะอธิบาย อี หนึ่ง กับ อี สาม ครับ เพราะว่า หนึ่ง ข้ามตัวแปร สอง ต่างเวลานะครับ ก็ เอาไว้เป็น choice ต่อมานะครับ ตัวที่ สาม ครับ ตัวที่ สาม ก็คือ อี สอง กับ อี สาม ซึ่งมีค่า เอ็ม ไอ เท่ากับ สามสิบสอง นะครับ อี สอง กับ อี สาม นะครับ อันนี้นะครับก็คล้ายๆกันกับตัว อี หนึ่ง กับ อี สี่ นะครับ อี สอง กับ อี สาม นะครับ ก็คล้ายกันก็คือต่าง เวลาและต่าง ตัวชี้วัดนะครับ ซึ่ง อันนี้ก็ไว้ก่อนครับ อี สอง กับ อี สี่ นะครับ อี สอง กับ อี สี่ อันนี้นะครับยังพอรับได้ครับ ก็คือการความไร้ การไร้ความสามารถนะครับ ระหว่างปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด กับการไร้ความสามารถในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ ก็น่าจะมีความสัมพันธ์และเกี่ยวโยงกันนะครับ ในคนคนเดียวกัน ก็น่าจะมีความสัมพันธ์กัน อันนี้ก็พอจะรับได้ครับ แต่ เอ็ม ไอ อยู่ที่ ยี่สิบหก ครับนะตัวต่อมาครับ เป็น อี สอง กับ อี หก นะครับ อี สอง กับ อี หก นะครับ อันนี้ก็อธิบายยากกว่าครับ อธิบายยาก ระหว่างการศึกษากับ powerlessness นะครับ ถ้าจะอธิบายได้ไหมก็อธิบายได้ครับ แต่ว่าน่าจะยากกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับ อี หนึ่ง กับ อี สาม นะครับ ครับ อี หนึ่ง อี สาม นี่จะอธิบายง่ายกว่านะครับ ตัวต่อมาก็คือ อี หนึ่ง กับ อี หก นะ อี หนึ่ง กับ อี หก อี สอง กับ อี หก นะครับ ก็น่าจะมีผลนะครับ การศึกษาก็น่าจะมีผลว่าถ้ามีการศึกษาสูงก็น่าจะมี ตัวนี้ต่ำหรือน้อย หรือ ถ้าเกิดมีการศึกษาสูงไอ้ก็คงจะ ไม่มีปัญหาเรื่องการไร้ซึ่งความสามารถนะครับ น่าจะมีความสัมพันธ์ที่ คนละทิศทางกันนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ ทั้ง หก choice ที่กล่าวมานะครับ choice ที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือ อี หนึ่ง กับ อี สาม ครับ การโยงระหว่าง อี หนึ่ง อี สาม นะครับ นอกจากจะมีค่า เอ็ม ไอ สูงสุดแล้ว ก็ยังสามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลของเวลาครับ การเก็บข้อมูลซ้ำๆกันในคนคนเดียวกันด้วยปัจจัยเดียวกัน เมื่อต่างเวลานะครับ ค่าก็น่าจะมีความสัมพันธ์กัน นะครับ ดังนั้นก็ การจะโยง อี หนึ่ง กับ อี สาม ก็สมเหตุสมผลครับ เดี๋ยวเรา โยง อี หนึ่ง กับ อี สาม นะครับ ก็จะได้ผลดังต่อไปนี้ครับ ค่า chi square เท่ากับ หกจุดสามแปดสาม degree of freedom เท่ากับ ห้า p เท่ากับ จุดสองเจ็ดหนึ่ง นะครับ แสดงให้เห็นว่าค่า chi square ไม่ sig modification index ไม่มีคำแนะนำก็ถือว่าเป็น final model ครับ โมเดลนี้ก็ถือว่า เป็นโมเดลที่ใช้ได้ครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน YouTube ให้กำลังใจชอบใจกรุณากดไลค์ต้องการแบ่งปันกรุณากดแชร์ต้องการติดตามกรุณากด Subscribe ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ